ตอนแรกต้นป่วยเยอะของหนูเป็นแผลหนูขูดทาหนูไม่ได้พักเที่ยงเลยนะขูดทายาทาแผลทาต้นเนี่ย
ไหมคะ อ๋อ ค่ะ
เป็นลายต้นไหมครับ
ค่ะเป็นเป็น
อืม
เป็นเกือบทั้งแปลง
หลายต้นซีกซีกข้างหน้าค่ะที่ว่าตายตายนั่นน่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นมีสีชมพูที่แต้มอยู่นั่นใช่ไหมคะ
ค่ะตอนตอนตอนที่ยังไม่ใช้อันเนี้ยหนูขูดทายาหนูไม่ได้พักเที่ยงคือหนูขูดตลอดเลยอ่ะไม่ได้พัก
อ่าฮะ รอ
ค่ะแล้วหนูก็มาเจอตัวเนี้ยมันก็ดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ ที่นี่เป็นเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรนะคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองที่นี่กี่ต้นนะคะเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้สองร้อยกว่าต้นค่ะ
โอ้สองร้อยกว่าต้นแล้วอายุ
เจ็ดถึงแปดปีค่ะ
ก็คือเป็นแผลแล้วใช่ไหมคะป่วยแล้ว อันนี้ให้ผลผลิตมากี่ปีแล้วคะที่นี่
ปีที่สามค่ะเนี้ย
ปีที่สามเดี๋ยวถาม
เริ่มเริ่มใช้ได้สามปี ปีนี้ค่ะเข้าปีที่สามแล้วช่วงนั้นอ่ะคือน้องเขาบอกว่าเขาจะทดลองใช้เฉพาะ
อืมต้นที่
ต้นที่มีปัญหา
อ๋อ
ต้นที่ป่วยด้วย
<laughs> ต้นที่มี การทูบ
เลือกด้วยเลือกด้วยอ๋อ
เลือกด้วยไม่ใช้ทั้งแปลงค่ะ
ของหนูการทูบเยอะแล้วใบไม่ค่อยสวยค่ะเราเป็นแบบใบเป็นสีเหลืองมันมันไม่ค่อยเขียวแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือจะทดสอบใช่ไหมแบบว่า
ค่ะค่ะทดสอบ
อ๋อเลือกใช้ด้วยนะอืม
เลือกใช้ต้นแบบ
<laughs> ตอนแรกหนูก็ยังไม่กล้าใช้นะหนูซื้อมานี่หนูก็ยังยังกล้ากล้ากลัวๆเพราะว่าหนูโดนโดนมาเยอะแล้วไง
อ่าอ่า อ๋อ
หนูก็เลย ยังไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ
อือฮึก็เลยแบบลองใช้เฉพาะต้นที่ป่วยก่อนแล้ว
ราดโคนก็คือใช้สูตรน้ำยี่สิบลิตรอะค่ะให้ใส่ครึ่งฝาเขียวเลย
อ่า อ่า
อ่าแล้วอันนี้ใส่ไปสองช้อนแล้วก็ราดโคนทุกสามวัน
ครึ่งฝาใหญ่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะครึ่งฝาใหญ่เนี่ยเลย
เนี่ยนะฝานี้เลยนะอ๋อโอเครอ
ค่ะ อ่าแล้วก็ให้ราดโคนสามวันห้าวันเจ็ดวัน
อืม อืม
พอราดไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใบมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะมีสีเขียวขึ้นมา
อ๋อ
ต้นก็แข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะแต่นี้พอเห็นผลละว่ามันดีขึ้น
ค่ะหนูก็เลยสั่งไม้ใหม่แล้วหนูก็มาใช้ทั้งแปลงเลยค่ะตอนแรกทุเรียนเล็กทางนู้นหนูก็ไม่ได้ใช้
<laughs> ตอนนั้นกี่วันเห็นผลนะคะตอนที่เริ่มเริ่มใช้เลยเนี่ยเริ่มทดลอง
ครั้งครั้งที่สองอะค่ะพ่นครั้งที่สอง
พ่นอ๋อที่ว่าที่ว่าราดดินด้วยอะไรด้วยเนี่ยเหรอคะครั้งที่สอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือเห็นแล้วว่ามันดีขึ้น
ค่ะใบเขาก็จะเขียวเขียวขึ้นอะ
แต่อย่างว่าเนาะพอเราเป็นชาวสวนเราเคยสังเกตของเราทุกวันน่ะเนาะเราเดินดูสวนทุกวันอ่ะ
ค่ะถ้าถ้าใช้แล้วลองใช้ถ้าเราเราใช้แล้วหยุดหยุดอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นผลนะพี่
อ่า
เราต้องใช้ต่อเนื่องดูถ้าว่าไม่ได้ก็ต้องลองแบบเดือนหนึ่งลองดูเลยอ่ะถ้าถ้าถ้าของเขาไม่ดีจริงคือคือเราก็ไม่ต้องใช้หยุดใช้อะค่ะแต่ทีนี้เราลองถ้าถ้าเราใช้ต่อเนื่องอ่ะมันก็จะเห็นผลเรื่อยๆใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ค่ะแต่ก่อนใบหนูเป็นเป็นอะไรนะเป็นลา
อ๋อ อ่า อ่า
ก้านใช่เป็นลาแล้วก็เป็นก้านธูปเนาะ
เลยพี่ เออใบมันจะไม่ค่อยสวยมันจะไม่เขียวไม่ดำมันแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นเหลืองๆมาลองที่มาลองครั้งแรกเนาะต้นเหลืองๆเขาจะบอกคุณ
อ๋อ
อืม
คุณครูเดี๋ยวจะลองต้นนี้นะคะ
หนูก็ใช้ยามาทุกตัวร้านยาร้านยาไปไปถามร้านยาเขาก็จัดยามาให้หนูหนูก็มาลองใช้ใช้อยู่ที่นั่นอ่ะมันไม่ไม่เป็นแบบนี้อะค่ะมันคนละแบบ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ อ่าอ่า ตั้งแต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาจากที่มันป่วยมันอะไรก็คือจนกระทั่ง
ค่ะต้นต้นต้นก็
ดีขึ้นอืม
ต้นก็โตเร็ว
อ่า
โตเร็วด้วยเพราะว่ารัดรัดใบอ่อนเขาจะรัดอยู่ตลอดเวลา
อ่ารัดรัดตลอดเลย
ค่ะรัดตลอด
แล้วอ่าแล้วตอนนี้ที่ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหลูกเต็มต้นไปหมดเลยแต่นี้แตกใบอ่อนแล้วเป็นไงบ้างรัดอ่อนแล้วคือเป็นไง
แตกใบอ่อนก็มีสลัดนะคะ แต่ว่าสลัดน้อย
ค่ะ
แต่มองขึ้นไปบนต้นก็
เอ๊ะนี่คือสลัดแล้วนะ
ค่ะ ยังเยอะเหมือนเดิม แล้วหนูแต่งไปสามรอบแล้วนะเนี่ย
เหรอ
สอยตัวไหนนั่นหนูก็สอยอะ
มันแปลกตามากเมื่อครั้งที่แล้วเรามาถ่ายกันน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามได้ไหมอาจารย์
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเหรออ่าประมาณ
โดยประมาณโดยประมาณ
เนี่ยแล้ววันนี้คือที่เรายืนถ่ายทำอยู่นะวันนี้คือวันที่สิบเอ็ดเมษาแค่ประมาณสักสองอาทิตย์เนาะประมาณสองสามอาทิตย์เนี่ยคือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะว่าลูกเขาขยายใหญ่มากเลยแล้วก็เวลาใช้ทุกวันนี้หนูใช้ยังไงอะคะใช้ผลิตภัณฑ์แบบว่า
ค่ะสองสองอาทิตย์ค่ะ
หนูก็
ผสมยังไงบ้าง
หนูก็ใช้อันนี้อันนี้ขวดหนึ่งอันนี้ซองหนึ่งต่อน้ำพันลิตร
อ่า ต่อน้ำพันลิตร
ค่ะ
ค่ะแล้วพ่นทุกกี่วันคะเนี่ย
ไม่เกินสิบวันค่ะ
ไม่เกินสิบวันก็คือพ่น
ค่ะ
อ่าแล้วช่วงรัดอ่อนเป็นไงบ้างก็คือต้องการพ่นเป็นไงคะมันเหมือนกันทุกครั้งไหม
รัดอ่อนหนูก็จะเพิ่มตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวผงอันเนี้ยเพิ่มเป็นอีกหนึ่งซองอะค่ะ ตัวนี้ก็
เป็นสองซองต่ออันนี้หนึ่งขวด
ค่ะ ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตรเหมือนกันอ๋อแล้วก็พ่นไปแล้วตอนนี้พอเขาออกลูกอะไรแล้วนี่อันนี้เหมือนกันไหมคะพ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะลูกเขาก็จะเบ่งแบบเบ่งใหญ่ขึ้นอะแล้วก็ใบก็ใบเขียวเขียวเร็วอะพี่
อ๋อ
ค่ะ ใบมันจะดำแบบเข้มเข้มขึ้นอะใบแก่เร็วอะ
อ๋อสังเกตที่ใบก็ได้ที่ลูกก็ได้ใช่
อ่า
ค่ะ
ไหม
ค่ะ
ค่ะลูกลูกก็จะเบ่งแล้วก็ใบเขาก็จะแก่เร็วอะ
ซึ่งซึ่ง ซึ่งมันแตกต่างจากที่ครั้งก่อนไหม
ที่ ค่ะค่ะ